มึงใส่สีแดงทำไมวะ เขาเลิกปฏิวัติไปตั้งนานแล้วว่ะ โอ้โห นี่อะไรอะเสื้อเช็คเกอร์เหรอ โอ้ย กูว่าเปียกแม็กมันเวอร์ว่ะเนี่ย โอ้โห กางเกงอะไรเนี่ย ฮะ อ่ะสกินนี่หรือว่าเทเลทับบี้ไว้สัส โอ้โห อะไรเนี่ย มิซูเหรอ มิซู โอ้ มิซูไอ้เหี้ยมา ละกันดูดริฟกูไอ้เหี้ย ไหนดริฟของมึงวะกูมองไม่เห็นเลยวะ ไหนดูข้างหลังสิ โอ้โห โอ้โห แม่งปิดกูมิดเลยวะเดี๋ยวดูดิ โอ้ เฮียเย้ แม่งเจอดริลเฮียกูไปไม่ถูกเลยวะเนี่ย เดี๋ยวผมมึงนี่แม่ง มึงดูหนังโจ๊กเกอร์เยอะไปเปล่าวะ
โอเค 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 โอเคตอบกลับตอบกลับขอเสียงกับสิงห์พี่
มึงจะโดนกูรังแกมึงไม่ควรจะมา Rap is Now มึงควรไปบ้านบางแคไอ้สัตว์ ไอ้เหี้ยนี่แม่งมันแก่มาก ไม่ใช่คนอีสานแต่เห็นหน้าแล้วอยากแดกลาบ ไอ้สัตว์มึงแรปดีดีมึงแรปไอ้เหี้ยอะไรนี่เหรอชนะพีพีเนี่ยไอ้ควย ไม่ควรชนะเลยไอ้สัตว์กูบอกตรงๆว่าพวกมึงกับพวกมึงได้โดนหมัดไอ้สัตว์ แล้วกูก็แรปไปหลายบาร์ชนะพีพีมารู้ไหมมันขานสายตา ไอ้แก่กูบอกมึงลงไปโถไอ้สัตว์หน้าเหมือนคนจีนหน้ามึงไม่เหมือนกับคนไทย ไอ้สัตว์บอกว่าเดี๋ยวโดนกูเละเละไอ้สัตว์แบบว่าแรปมึงมันยังไม่เป๊ะเป๊ะอ่ะกูย้ำอีกทีว่าแรปมึงไม่เป๊ะเป๊ะส้นตีนกูส่งเร็วพอๆกับทันเดอร์ไอ้เพลงไอ้สัตว์
โอเค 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 ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยมาไงวะมาไงวะ ไอ้เหี้ยทันเดอร์เอ็กเพมาไงวะ ไอ้เหี้ย โอเค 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 Ron B ตอบกลับเลย
เลิกไปเล่นเกม
พวกมึงก็ใจเย็นไอ้เหี้ย มา Ron B
มึงบอกกูหน้าอะไรนะอะไรบางแคใช่ไหม มึงรู้ป่ะกูเคยไป perform ที่บางแคเดอะมอลล์นะ เนี่ยเดอะมอลล์บางแครู้จักไหมแล้วกูเล่นกับค่ายกูชื่อว่า Fly Away รู้จักไว้ เดี๋ยวมึงบอก เออหน้ากูเหมือนลาบใช่ไหมเออ ก็ดีเพราะกูก็ชอบกินอาหารอีสาน มีทั้งลาบส้มตำปลาร้ากูแดกหมดไอ้เหี้ย อ่าหน้ากูคนจีนใช่กูบอกเลยกูลูกครึ่งจีนโปรตุเกสเนี่ย อ่าผิวกูก็ขาว แล้วกูก็สักกูก็แม่งบราวน์อ่ะ อ่ะเย้ อ่ะ วันนี้ผมมาสนุกนะเออแต่กูไม่คิดว่ากูจะมาแรปกับคนที่ตัวแม่งไซส์อย่างกับตะปูว่ะ
โอเคครับ โอเค
โอเคโอเค
และนี่คือความ respect บนเวทีครับผม ใครจะชนะใครแพ้ไม่สำคัญเว้ย
เลฟเตะครับสองคนจริงนะครับ
มาเอาล่ะมาเราเสียงกันหน่อย
โอเคเอาเสียงนะเอาเสียงเงียบเลยนะ ใครคิดว่าสิงห์พีชนะขอเสียงหน่อย
สิงห์พีครับเสียงหน่อย
โอเคโอเคใครคิดว่า Ron B ขอเสียงหน่อย
Ron B ครับ ไอเทียมทำกึ่งแล้ว
ไม่
เอาแล้ว
ขออีกรอบขออีกรอบ
เอาอีกแล้ว
สิงห์พี Ron B สิงห์พีชนะครับผ
โอเคครับ
ม อ่ะ
โอเค สิงห์พียืนรอเลยครับ
ขอบคุณพี่ Ron B นะครับพี่ Ron B ทางนี้เดี๋ยว พี่น้ำเหนื่อยพี่น้ำ
สนุกสนุกกันนะครับทุกคน
โอเคพี่ Ron B ลงก่อนได้เดี๋ยวผมเอา
ได้ครับเอา
สุดยอดครับ สุดยอด
มา battle กับสุดยอดคนนี้เลยนะครับผม
เดี๋ยวเอาเสื้อพี่รอนให้พี่ Ron B นะครับเดี๋ยวทีมงานเตรียมเสื้อให้นะครับพี่ Ron B โอเคผมจะสุ่ม ในคู่ที่5คนถัดไปนะครับผมจะ
ครับผม